อนาคตของอุตสาหกรรมอีสปอร์ตโลกฮะพี่ป๋องมันจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ฮะ
เอาภาพใหญ่ๆก่อนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะจำนวนผู้ชมยังไงก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าวันนี้สมัยผมเด็กๆเนาะกีฬาที่เราเล่นคือเตะฟุตบอล
ครับ
กับวิ่ง วันนี้ผมไปพูดกี่มหาลัย ผมถามเรื่องเดียวใครไม่เล่นเกมบ้าง ไม่มีใครยกมือ มันน้อยมาก เพราะอะไร วันนี้เด็กสามขวบถูกเลี้ยงด้วย iPad เขาก็ดู Roblox ดู Minecraft ยังไงเด็กทุกคนต้องเล่นเกม แต่เด็กเตะบอลน้อยลงไปสังเกตได้ เพราะเกมมันคือคุณเตะบอลคุณต้องมีสนาม แต่วันนี้เกมมันอยู่ในเนี้ย
อืม
เกมมันอยู่คอมพิวเตอร์ที่เขาต้องใช้เรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นมันเป็น entertainment entertainment ที่ใกล้ตัวมนุษย์มากที่สุด ยิ่งมีคนเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน เรากำลังจะมีจำนวนของเกมเมอร์เยอะขึ้นทุกวัน
ครับ
จำนวนของเกมเมอร์เยอะขึ้นทุกวัน e-sport audience มันจะเยอะขึ้นตามอยู่แล้ว ตราบใดที่
ครับ
audience มันโต จำนวนคนเล่นเกมมันโต อุตสาหกรรมเกม e-sport ยังไงมันก็ต้องโต
ครับ
มันมันอยู่ที่เวลา เอาแค่แค่ว่าวันนี้ถ้าเด็กรุ่นนี้ที่เป็น pro player เป็นนักกีฬาหรือเด็กที่เรียนมหาลัยเล่นเกมกันเยอะๆเนี่ยเขาหลุดออกไปทำงาน marketing เนี่ยเขาเป็นคนที่ถือ budget โฆษณาเมื่อไหร่ ผมว่าเม็ดเงินโฆษณาจะไหลเข้า e-sport เยอะมากขึ้น